กราบสวัสดีวัยรุ่นหัวติดหมอนนอนติดเสื่อกันทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับช่องไม่สนิทบิดหมด channel นะคะวันนี้จะมาพูดถึงแอปสินเชื่อมงคลเห็นไหมคะ ตัว E สีเหลืองๆหลายคนคิดว่าแอปนี้นะถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็อีกหลายคนก็คิดว่าเนี่ย มันเป็นแอปเดียวกันกับสินเชื่อฉับไวไหมนะคะ แอปเดียวกันนะคะเป็นเครือเดียวกันกับพวกสินเชื่อฉับไว แล้วก็ เนี่ยสินเชื่อฉับไวแล้วก็แอปคาชิ่งนี่นะคะ เป็นตัวเดียวกันนะพี่ๆแล้วก็ Eagle Credit ด้วยนะคะ Eagle Credit แล้วก็ Instant Ingot นะคะเป็นเครือเดียวกันหมดเลยกับพวกนี้นะที่ ตรงเนี้ยมันเป็นเครือเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังนะคะว่าลักษณะการโทรทวง ลักษณะการตามหนี้เป็นยังไงเนาะ อันดับแรกนะคะ เขียนไว้หน้าระบบ 91 วันทุกคนจะเห็นเลยใช่ไหม แต่ครบ 7 วันโทรทวงแล้วถูกไหมคะ ยื่นกู้ไป10,000ได้อยู่1,000 1,500 2,500นะคะ เขา เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเลยแล้วกันของสินเชื่อฉับไว ยกตัวอย่างของสินเชื่อฉับไวเป็นแบบนี้ นะคะสินเชื่อฉับไวเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สินเชื่อมงคลจะเป็นแบบนี้ เนาะสีเหลืองๆก็คือตัวแบบนี้เนาะ <coughs> ขออภัยนะคะ ไม่ค่อยสบายด้วยเดี๋ยวนี้มาทำคลิปทีไรก็ไม่สบายทุกทีเลย <laughs> ลักษณะการโทรทวงก็คือ7วันโทรทวงนะคะครบ7วันปุ๊บเขาจะโทรทวงยังบางทียังไม่ครบ7วันหรอกค่ะ3วัน4วันนี้เขาก็โทรหาคุณแล้ว ว่าเนี่ยนะจะปล่อยเครดิตให้อย่างนั้นอย่างนี้จ่ายมาเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวคุณจะได้เท่านั้นเท่านี้กลับคืนไป สรุปแล้วก็ได้เท่าเดิมนั่นแหละค่ะถูกไหมนะคะ ครบ7วันเขาจะโทรทวงคุณโทรทวงคุณถ้าคุณไม่รับสายถ้าเขาโทรหาคุณ2สายคุณไม่รับสายนะคะหรือ 2-3 สายเนี่ยถ้าคุณไม่รับสายกันแล้วเขาก็จะโทรหาคุณในรายชื่อของคุณรายชื่อของคุณมีอยู่ประมาณ20 30 40 50คนเขาก็จะโทรหมดทุกคนไล่โทรทุกเบอร์เลยนะคะ โทรทุกเบอร์เลย7วันเนี่ยเขาก็จะค่อยโทรกระหน่ำโทรหาคนในรายชื่อของคุณก็จะโทรไปทำไมเหรอก็จะโทรไปบอกว่าคุณเนี่ย โทรไปบอกว่าคุณเนี่ยเป็นหนี้กับทางบริษัทเขาแล้วเอาชื่อบุคคลของเขาคนในรายชื่อเนี่ยมาเป็นบุคคลค้ำประกันเป็นคนอ้างอิงในการกู้เงินของเขา นะคะโดยเนี่ยเขาจะมีการดำเนินคดีกับบุคคลนี้แล้วมันจะมีชื่อเบอร์โทรคุณติดไปด้วยเขาก็เลยจะโทรมาแจ้งคุณเป็นใครใครไม่ตกใจค่ะแบบนี้เอ้า ไอเอไอเอไอเอนี่หว่าไอเอรู้จักอยู่ค่ะรู้จักอยู่ไปทำมันเอาเบอร์ผมไปกู้เงินเหรอมันเอานี่ไม่รู้แบบคนรู้จักเราใช่ไหมใช่มีคนโทรมาใส่ร้ายอย่างเงี้ย หลายๆคนก็จะเชื่อนะคะ หลายๆคนก็จะเชื่อ แล้วก็ สมมุติว่าเขาโทรไปหานายบีว่าเนี่ยทางคุณ A มาเป็นหนี้เขานะ เอาชื่อคุณ B มาเป็นบุคคลค้ำประกันเป็นคนอ้างอิงในการกู้เงินนะ คุณต้องไปบอกให้เขาเนี่ยมาจ่ายเงินนะ ชื่อเบอร์โทรคุณมันลบออกเลยเนี่ย อะไรอย่างนี้ใช่ไหม และถ้าทางคุณ B ก็ต้องมาด่าคุณ A อยู่แล้วค่ะ ต้องมาด่าคุณ A นะมึงเอาชื่อเบอร์โทรกูไปทำไม ทำไมใครเนี่ยมาเอาไปทำไมไม่บอกกู ทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนเอาไปใช่ไหม บางคนนี่ก็รู้นะว่าเขาจะแฮ็กข้อมูลในรายชื่อ แต่ก็ยังไปกู้ แต่บางคนก็ไม่รู้จริงๆค่ะว่าเขาจะมีการแฮ็กข้อมูลในรายชื่อของเรา เรากู้ไปเนาะ คนเฒ่าคนแก่บางทีให้ลูกให้หลานทำกู้ไป หรือบางคนก็ คนเฒ่าคนแก่ก็กดไปกู้ไป ก็กด กรอกรหัสบัตรประชาชน OTP สมุดบัญชีธนาคารอะไรกรอกให้เขาเสร็จสรรพเรียบร้อย เงินเด้งเข้าปัง นะคะ ครบ 7 วันโทรทวงติ้ง อ้าว นะคะ บางคนเงินออกเป็นเดือนทีนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขา ถูกไหม บางคนก็ตั้งใจที่จะเข้าไปกู้ ตั้งใจที่เข้าไปบิดอยู่แล้ว นะคะ <coughs> ลักษณะการโทรทวงก็คือ 7 วันจะโทรทวงครั้งนึงนะคะ แอปพวกนี้นะคะ 1 เดือนจะค่อยๆจางหายไปเองค่ะ 1 เดือนเนี่ยจะค่อยๆจางหายไปเอง แอปพวกนี้คือจะไม่รุนแรง 1ไม่ตามมาถึงที่บ้านนะคะ ไม่ตามมาถึงที่บ้าน ไม่ส่งเอกสาร ไม่ตามถึงที่ทำงานอะไรทั้งสิ้น ไม่ประจานทางเฟซ ไม่ประจานทางไลน์ ได้แต่โทรข่มขู่เท่านั้นนะคะ แอปพวกนี้เนาะ แล้วก็โทรหาบุคคลรอบข้างของคุณกี่วัน ก็โทรเท่าๆกันกับคุณนั่นแหละนะคะ พอๆกับคุณ ถ้าคนไหนที่รู้จักเขาก็จะโทรบ่อยหน่อย ถ้าคนไหนที่ไม่รู้จักบอกว่าไม่รู้จักเขาก็จะไม่ค่อยโทรนะคะ เขาก็จะติ๊กไว้ว่าคนนี้ไม่รู้จักอะไรในรายชื่อของเขาต่างๆนานาเนาะ แล้วก็เขาจะประจานทางเฟซทางไลน์ไหมคำถามยอดฮิตเลยนะคะ ที่แบบว่านี่กันนะ 1เขาไม่ตามถึงที่บ้าน 2เขาจะโทรหาบุคคลรอบข้างกี่วัน 3เขาจะประจานทางเฟซทางไลน์ไหมนะคะ ข้อที่1เขาไม่ประจานเขาไม่ตามถึงที่บ้าน นะคะ แอปเนี้ยมันดีตรงนี้ 1ไม่ประจานถึงที่บ้านได้แต่โทรข่มขู่หาคนรอบข้างได้แต่โทรอย่างเดียวเลย โทรหาบุคคลรอบข้างกี่วัน 7 วัน 14 วันนี้ก็คือ 7 วันนี้ก็คือโดนหนักนะคะ 7-14 วัน แล้วก็ 1 เดือนจะค่อยๆจางหายไปเองนะคะ หัวข้อที่ 3 เขาจะประจานทางเฟซทางไลน์แอปนี้ไว้ใจได้เลยไม่ประจานทางเฟซไม่ประจานทางไลน์ได้แต่โทรข่มขู่เฉยๆนะคะ ดีตรงนี้ดีถ้าใครจะบิดบิดได้เลยนะคะ แอปเนี้ยพวกสินเชื่อฉับไวสินเชื่อมงคลอะไรนะถ้าใครจะบิดบิดได้เลย ถ้ากู้ได้แล้ว ถ้าอยากบิดถ้าอยากเลี้ยงไว้ก็แล้วแต่นะคะ บางทีมันเทนะบอกไว้ก่อน บางทีบางคนแบบ เอ้ยเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้แบบว่าเผื่อไอ้ให้มันได้เยอะๆให้มันได้เยอะๆแล้วค่อยบิด <coughs> อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขออภัยนะคะโอ้โหไม่สบายคันคอ ช่วงนี้หน้าฝนนะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ นะคะแอปนี้ก็คือว่า บางทีอะเราเคยกู้มันอยู่ดีๆ จ่ายมันอยู่ตรงๆอะไรเงี้ยมันก็เทเรานะเครดิตของคุณไม่เพียงพอมันขึ้นอย่างนี้เลยนะทุกคน จะบิดจะอะไรก็ดูแอปดูอะไรให้มันดีๆนะคะ ถ้าได้แล้วก็อย่าโลภก็บิดก็บิดไปเลยนะคะ บิดได้ค่ะ ตรงนี้เป็นสินเชื่อผิดกฎหมายเนาะกินดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายมาตรากำหนดโอเคนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย เดี๋ยวนะ ตัวนี้จะเป็นเครือเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยค่ะ เครือเดียวกันนะ เครือเดียวกันหมดเลยเนี่ยคาชิ่ง นะคะ เดี๋ยวดูให้อีกอิงเกิลเครดิตนะคะอิงเกิลเครดิตตัวนี้เครือเดียวกันนะที่หนูไล่มาเดี๋ยวนี้คือเครือเดียวกันที่หนูจะไล่ให้ดูเนี่ย แล้วก็ Instant Ingot Instant Ingot แล้วก็ สินเชื่อกระเป๋าเงินงาช้าง หนูไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนเป็นตัวนี้หรือเปล่านะทุกคน เงินมีความสุขเนี่ยนี่แหละ สินเชื่อกระเป๋าเงินงาช้าง แล้วก็สินเชื่อแมวเหมียว นะคะ มันจะอยู่ในเครือเดียวกันที่หนูไล่มานะ ทุกคนก็จำดูแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยู่ในแอปเครือข่ายพวกนี้ก็สามารถบิดได้นะคะ ก็คือว่ามันเป็นแอปผิดกฎหมาย โอเคนะพี่ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะพี่ขี้เอานิ้วแตะๆแค่เอานิ้วแตะๆนะพี่กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องไม่สนิทบิดหมด channel ทำคลิปต่อไปนะพี่ๆนะ มาให้ความรู้กันเนาะ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยการแค่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็จะคอยมีคลิปใหม่ๆ มานำเสนอเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็จะมีการวิธีการเอาตัวลงตัวรอดอะไรกับพวกแอปเงินกู้เถื่อนอะไรเงี้ย หนูมีวิธีการแนะนำวิธีการทางออกให้ทุกคนหมด ทุกคนไม่ต้องกลัว ถ้าทุกคนเป็น FC หนูอยู่ในคลิปของหนูแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ หนูยืนยันว่าทุกคนต้องรอดแน่นอน1,000,000%นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ